อืม
พราหมณ์ทั้งพรหมทุกอย่างก็คือ อันไหนที่จะเป็นที่พึ่งทางใจได้ ก็จะไปกราบไหว้ขอพรนะ
อืม อืม
จน พอฟังอาจารย์ไปสักพักแล้วรู้สึกว่า มันมีเหตุมีผลในตัวมันเอง ทำให้เราพิสูจน์ได้
อืม อืม
พักหลังก็ เริ่มที่จะกล้าที่จะท้าทาย เทพว่าจริงๆแล้วมีอยู่จริงไหม ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอก
อืม
สิ่งบางสิ่งเนี่ย ไม่มีอยู่จริงเนี่ย
อืม
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแยกทางกันนะ
อืม
เมื่อก่อนผมก็กราบไหว้ทุกอย่างต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์
อืม
ทั้งพระภูมิที่บ้านนะ
อืม
ฟังไปสักพักก็ตัดสินใจว่าน่าจะเอาออกแล้วเพราะเกะกะ
อืม อืม
ก็
อืม
เคยคิดว่าจะไปหาอาจารย์ มาถอนศาลให้
อืม
แต่ก็ด้วยความที่ อยากจะเป็นคนที่มีความ มั่นคงในพุทธศาสนาอย่างลงลึกนะฮะ
อืม
แล้วก็อยากได้ความเป็นอริยบุคคลด้วย ก็ตัดสินใจทุบเองฮะ
อืมอืม
ก็เชิญไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ทุบเอง
อืม
กับมือ ก็มีคนเตือนว่าเดี๋ยวจะบ้าน้ำลายน้ำเลยยืดเดินคุยไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ครับเช้าตื่นขึ้นมาวันอาทิตย์เนี่ยลูกสาวมาเห็นคือเราปลูกฝังเขามาตั้งแต่เด็กนะฮะ
อืม
ว่า เวลาเขาไม่สบายเราก็ ให้ คนนู้นดูแลเขา ให้ดูแลเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ จนเขาตื่นมาเจอพ่อกับแม่ทำไปทุบศาลทุบอะไรเงี้ยเขารู้สึกตกใจ
อืม
แล้วแฟนผมก็สั่งบอกว่าในวันที่พ่อกับแม่เอาศาลไปทิ้งเนี่ย ถ้ารถหรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เป็นเพราะใครมาทำอะไร
อืม
อาจจะเป็นเพราะพ่อประมาทขับรถประมาทเอง นี่ก็ผ่านมา4 ปีนะ
อืม
ผมก็จัดการทุบ ทุกอย่างตัดทุกอย่างออกไปจากหัว
อืม
เหลือพุทธวจนะอย่างเดียวครับ
อืม
วันนี้มีโอกาสที่ได้มากราบแล้วก็สนทนากับพระอาจารย์
อืมเป็นสมบัติของโยมไม่เป็นไรหรอกถ้าทุกข์ของคนอื่นเป็นปัญหา <laughs> นะ
ก็มีโอกาสได้เผยแผ่แล้วก็
อืม
อื่นๆบ้างอย่างข้างบ้านเขาก็อยากที่จะ ทำตั้งศาลพระภูมิใหม่อะไรเงี้ย ก็ชวนเราไปหา
อืม
หมอตั้งศาลเราก็จะไปดูว่าหมอเขาจะพูดว่าอะไรบ้างแล้วก็ แนะนำเขาให้เขารู้จักพุทธวจนะ
อืม อืม
ก็รู้สึกดีฮะ เพราะเราก็อ้างด้วยเหตุด้วยผลอย่างที่ว่า
อืม
ถ้าเขาเป็นเทวดาเนี่ยมีใครมาจ้างเขามานั่งอยู่ในบ้านหลังเล็กๆเนี่ยเขาจะมาไหมเขาคงไม่มาเขาก็ตอบอย่างนี้
อืม อืม
ฮะบอกว่าเหมือนกันคงไม่มีอะไร
ใช่
ครับ
ใช่คือมันเป็นเรื่องประกอบด้วยเหตุผลง่ายๆธรรมดา
ครับ
นะ อืม แล้วยิ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจน นะ อืม เราก็เลือก ที่พึ่ง อันถูกต้องที่
ครับ
ทำให้พ้นทุกข์ได้จริง
ครับผม ครับ
แล้วเพื่อนเป็นไงเข้าใจไหม
เข้าใจครับแต่ว่า ผมว่าเรื่องแบบนี้บางครั้ง
ใช้เวลา
กับคนบางคนต้องใช้เวลา เพราะว่าด้วยอินทรีย์ของเขาอาจจะไม่เหมือนเรา
อืม
บางทีอย่างผมนะผม รู้จักธรรมะมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่บางครั้งเราหยิบ เอาสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาใช้ พุทธวจนะผมก็เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่ผมไม่เคยคิดว่า กับอรรถกถาอย่างเงี้ยคือเราใช้มั่วรวมกันไปหมดนะฮะ
อืม
แต่พอวันหนึ่งเรามีปัญญาจำแนก
อืม
ได้เราก็ถือโอกาส มูลดีๆที่อยู่ในหัวมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จักแล้วก็ได้เอามาใช้อย่างจริงจังฮะ
อืมอืม ดี ก็ สร้างประโยชน์ตนนะเนาะไม่ได้สร้างประโยชน์ใครเลย
ครับ ตอนนี้ก็ทั้งลูกทั้งภรรยาก็ผมก็พาเขา คือ ต้องแยกทางกันนะถ้ายังจะ กราบไหว้เทพมารพรหมเทวดาอยู่เหมือนเดิมก็ต่างคนต่างอยู่ร่วมกันได้แต่ว่าปฏิบัติไม่เหมือนกันแล้วกันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็พร้อมที่จะ ว่าไงว่ากัน
อืม อืม
เพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างหรือทุกๆอย่างที่พระเจ้าสอนไว้เนี่ยปฏิบัติแล้วก็พิสูจน์ได้เป็นอากาลิโก
จ้า อืม
ตอนนี้ก็มีอยู่เรื่องคือ แม่ผมเป็นคนที่มีมิจฉาทิฏฐิสูงมาก ก็พยายามเอาวิทยุของพระอาจารย์ไปฟัง ตอนฟังก็ดีฮะแต่พอหยุดฟังนี่ก็คืออกุศลเกิดตลอด
อืม
ก็
อืม
ไม่แน่ว่าเวลาที่ ผม คือท่านหูไม่ค่อยดีนะเวลาสนทนาเวลาคุยเวลาท่านทำอะไรที่มัน
อืม
ไม่เป็นเราต้องการ ที่เป็นเรื่องค่อนข้างจะกรรม ออกไปทางการพยาบาทนิดนึงนะ ผมก็จะบางทีพูดกับแกเสียงดังดุแกไปบ้างอะไรเงี้ย ไม่ทราบว่ามันจะ เป็นบาปไหมครับอาจารย์
ก็ไม่ดีหรอกแต่ก็ไม่ใช่ถึงเป็นอนันตริยกรรมนะ เราก็ จริงๆเราต้องคุยกันอย่างบัณฑิตคุยกัน
ครับ
นะไม่ พูดจาทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก แล้วก็สัมมาวาจา
ครับ
เราก็ตรวจเราเองนะ แล้วก็วาจาที่ผู้รู้ติเตียนไม่ได้นะ เรื่องจริง เรื่องประกอบด้วยประโยชน์นะมีวาจาอ่อนหวานนะ
ครับผม ครับ
ก็ คำพูดต้องประกอบด้วยเมตตามีวาจา ไพเราะอ่อนหวาน นะ เรื่องการพูดพระศาสดาสอนไว้เยอะ แต่ก็ดูสัมมาวาจาเป็นหลักนะ
ครับผม
ในมรรคมีองค์แปด
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ขอกราบพระอาจารย์
อือฮึ
ตั้งแต่โยมได้ เริ่มทำสมาธิทุกๆคืนก่อนนอน รู้สึกอารมณ์ที่ฉุนเฉียวบ่อยโกรธบ่อยโมโหง่ายอะไรก็เบาบางลง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเริ่มมีสติมากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งแล้วมีอยู่วันหนึ่งโยมละ ทีนี้โยมก็บอกเด็กเขาว่า <coughs> โยมต้องการใบนี้ใบนี้อะไรนะคือสั่งงานอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วพอถึงเวลาโยมก็ไปตามคิวตามอะไรทุกอย่างถึงเวลาโยมจะไปเอาใบเด็กเด็กบอกว่าจะต้องให้คนนั้นคนนี้คนนั้นเซ็น ทีนี้โยมก็เหมือนของขึ้น อารมณ์เก่ามาเลยแบบบอกว่าเลยแบบว่าไม่ยั้งเลยทีนี้พอพูดไปปั๊บ ผมเห็นตัวโยมเองเหมือนกับมองเห็นพระอาจารย์อย่างเงี้ย โยมอยากรู้ว่าตัวที่มองเห็นตัวโยมนั่นคืออะไร เห็นเหมือนเรามองเห็นกันอย่างเงี้ย
รู้แล้วจะทำไมอ่ะ
ไม่สงสัยไงสงสัยว่าตัวนั้นมันคืออะไร
มันเป็น
แค่สงสัย
ได้แล้วถ้ารู้แล้วได้อะไร
คืออยากรู้มันมาจากไหน
มันก็ปรุงแต่งไปโยมจะปรุงแต่งอะไรคนมันปรุงแต่งได้ทั้งนั้นนะ พระศาสดาบอกรู้อะไรมาก็ให้สักแต่ว่ารู้
คือถ้าเห็นแบบนี้ให้ละทิ้งเลย
ละทิ้ง สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส
ค่ะค่ะ
รู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ
ค่ะ
ก็ให้สักแต่ว่ารู้ดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องสนใจ
ค่ะค่ะ
วิญญาณทำงานตลอด อุปทานในวิญญาณนะ จิตที่รู้ขึ้นมานะ เรามีอุปทานความยึดมั่นว่าเป็นของเราเป็นตัวเรา นะตัว จิตเองแล้วสิ่งที่จิตไปรับรู้ ก็ยึดทั้งคู่ นะ ที่พระเจ้าเปรียบเหมือนลำแสงกับฉาก เรายึดทั้งลำแสงเรายึดทั้งฉาก ตัวฉากเนี่ยก็เหมือนรูปเวทนาสัญญาสังขารตัวแสงก็เหมือนวิญญาณ มีการรับรู้ขึ้นมาปั๊บเราก็ยึดละว่านี่ฉันรู้มันก็เลยมีฉันรู้อะไร เธอรู้อะไร นะเธอเห็นอะไรฉันเห็นอะไรฉันได้ยินอะไรมีฉันหมดเลย ตั้งแต่ไอ้มีฉันเนี่ยผิดตั้งแต่แรกแล้ว นะอัตวาทุปาทาน อุปทานในความเป็นตัวตน ไม่มีเลย จิตของเราก็ไม่มี มีชั่วคราว นะเกิดขึ้นดับไป พระองค์ก็บอกจิตเนี่ยเป็นละหูหูตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ไม่ต้องไปสนใจอารมณ์มันจะรู้อะไรก็ช่างมันละความเพลินละความเพลินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนพอเห็นปั๊บพอรู้ว่าเรามองเห็นอย่างนั้นตัวเราเองปั๊บ ตัวนั้นก็หายไปเลยแล้วก็เราก็มีสติแล้วเราก็ซอฟลงมา ก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนกับว่า ช่วงนั้นโยมอาจจะขาดสติเหมือนกับอารมณ์โกรธมันขึ้นมาเลย ตัวนี้ก็อาจจะมาเหมือนมาเตือนอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง
ไม่ได้มาเตือนอะไรใครจะมาเตือนใครอะไรมีแต่ตัวเองเตือนตัวเองนั่นแหละ
นั่นแหละฮะเตือนตัวเราเองว่า
อืม
ขาดสติแล้วอะไรประมาณ
อืม ตัวเองก็มีชั่วคราวแหละนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไร นะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอโอกาสค่ะอาจารย์
อ่า
โยมมาไกล แต่มาได้ปีละครั้งอกที่ได้มาค่ะ
อ่า
<coughs> มีคำถามฝาก ในต่างประเทศค่ะเขาไม่มีศาสนา
อ่า
ทีนี้ พ่อแม่เมื่อก่อนเนี่ยเคย ศึกษาธรรมกาย
อืม
แล้วก็ให้ลูกชายก็ศึกษาธรรมกายด้วย
อืม
แล้วพอพ่อแม่เปลี่ยนมาเป็นพุทธวจนะ แต่ แวดล้อมของเด็กๆเนี่ยกลายเป็นมีศาสนาที่มันหลากหลายของคริสต์ของอะไรนะคะเขาก็มาดูถูกว่า แม่จะมาท่องบนอะไรภาษาที่ไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
เขาก็เรียกบุกก้าบุกก้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับ
อืม
ทีนี้น้องเขาก็พยายามที่จะให้ฟัง ตามแล้วก็เล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
เขาก็บอกว่าพี่มาวัดนาช่วยฝากถาม พระอาจารย์ให้ทีว่าจะทำยังไงดีกับเด็กซึ่งเขาก็อยากให้ลูกเขาได้หันมาสนใจพุทธวจนะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ อย่างตัวเอง ก็จะ แนะนำคนอื่นลำบาก นะเวลาเขาถามเขาซักไซ้ไล่เลียงเราจะตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกตนเองให้ดี เดี๋ยวเราก็จะเห็น ลู่ทางเห็นแนวทาง อย่างแรกให้เขาได้เสพได้ฟังได้อ่าน จริงๆการใช้ชีวิตมันก็ สามารถนำคำสอน ของพระพุทธเจ้าไปตอบได้เยอะหลายเรื่องเลย ถ้าเรา เสพครบพระสูตรมากเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่ฉลาดในการหยิบยกพระสูตรมาสอน ในจังหวะที่เหมาะสมกับ เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นในทางโลก
สาธุค่ะ สำหรับตัวโยมเองก็ทุกปีพาผู้ใหม่และผู้เก่า มาที่วัด ปีที่แล้วมีน้องพยาบาลห้องผ่าตัดตา ได้มา น้องเขาก็ให้ฟังว่า เขาเป็นหัวหน้าห้องผ่าตัดตาก็จะดูคนไข้ก่อนผ่าตัดเขาก็ ตั้งจิตว่าทำอย่างไรที่จะให้คนไข้ได้รู้จักพุทธวจนะ เขาก็ วันละ1คน เขาก็ได้นะคะก็คือมีคนไข้สนใจเพราะว่าความกลัว ว่าจะผ่าตัดตาแล้วจะมีปัญหาอะไรเขาก็พยายามเอาอานาปานสติเข้าไปช่วย น้องเขาก็ให้มาดู YouTube ของวัดนาป่าพงค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งที่
แนะนำดีนะ
ค่ะก็ตอนนี้
เป็นกัลยาณมิตรให้ธรรมะพระศาสดากับเขา
ค่ะ แล้วตอนนี้คนลากหญ้าซึ่งไม่มี อินเทอร์เน็ตไม่รู้จัก YouTube โยมให้สื่อสิ่งพิมพ์หรือว่า MP3 เขาก็เอาไปให้คนที่ใกล้เสียชีวิตได้ยินได้ฟัง
อืม
จากที่นอนติดเตียงมีแต่กระดูกพอเสียชีวิตก็มีเหมือนมีเนื้อหนังผิวพรรณแล้วไม่มี
อืม
น้ำอะไรไหลออกแล้วก็
อืม
ร่างกายผุพองเหมือนคน ที่เราเห็นในคลิปต่างๆนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้มีการเผยแพร่ในกลุ่มที่เขาไม่มี YouTube กันเลยนะคะเยอะ
อืม
ก็มีคนขอ MP3 พวกเรามาก็เรื่อยๆอะค่ะ
อืมอืม
ก็ช่วยพระอาจารย์เผยแพร่ค่ะ
ก็ดีนะอืม
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ด้วยความ เห็นว่า พระอาจารย์แล้วก็ คณะสงฆ์ใช้สายตามาก โยมแล้วก็น้องที่ลูกเขามีปัญหานะคะก็เลยคิดว่า เราเอาวิตามินบำรุงสายตาที่ตาแห้งแล้วก็จอประสาทตา ก็เอามาถวายพระอาจารย์ถ้า พระอาจารย์และคณะสงฆ์คิดว่า ดี เราก็มีที่ไลน์ที่สามารถติดต่อได้เราก็สามารถ เรามากันเรื่อยๆอะค่ะแต่พวกเรามาแบบคนสองคนเราก็ไม่ได้แสดงตัว ค่ะ อีกอันหนึ่งต้องขอโอกาสพระอาจารย์ค่ะ
อ่าฮะ
คือกลุ่มของพวกโยมอยู่ไกลก็เลยคิดว่าเห็นพระอาจารย์เผยแพร่ก็เลยพิมพ์ แผ่นปจิสมุทบาทมาถวายพระอาจารย์ 5,000 แผ่น
อืม อ๋อ
แล้วก็เมื่อวาน พวกโยมมาบ่ายแล้วก็เลยถามคุณนงให้ไปเก็บก่อนคุณนงก็บอกว่าให้เอามาถวายพระอาจารย์บางส่วนเพื่อให้พระอาจารย์ได้รับทราบแล้วก็
อืม อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บไว้ข้างในค่ะ
อืมอืม
ก็เรียนให้พระอาจารย์ทราบตามนี้ค่ะ
อ๋อ ได้